เตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กอายุต่ำกว่า18คุณได้รับคำแนะนำและไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะ เอาละครับสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงคุณผู้ชมผู้ดูเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมโจ๊กเนี่ยในช่องโจ๊กจะแตกอีก เหมือนเดิมนะครับนี้มาในเกม Jurassic Park นะอาณาจักรจูราสสิกนะครับไม่รู้จะปังหรือจะร่วงนะแต่ว่าหลังไมค์มาบอกว่าแหมเกมนี้แตกดีนะพี่เดี๋ยวลองดูนะครับไม่รู้แตกนอกแตกในดีนะครับเดี๋ยวก็ นี้จะมาจัดที่ bet น้อยๆหน่อยนะครับนะทุน200นะแต่ก่อนจะไปชมคลิปเนี่ยยังไง นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้โจ๊กด้วยก็แล้วกันนะครับนะก่อนจะไปลุยกันวันนี้นะครับอ่ะไปผู้ฟังทำเพลงครับไปลุยกันเลยดีกว่านะ นี่ครับแม่ เอารอก็จังหวะล้าง bet ก่อนนะครับนะ เอาสัก10ก็แล้วกันนะครับนะเริ่มที่10ก่อนนะเช็คลายก่อนนะครับเช็คลายก่อนนะครับว่า ดีหรือมั่วชัวร์หรือไม่นะครับ ดูลายดู อ่านใจก่อนครับว่าไหวไม่ไหวครับ10เปิดนะครับลองวัดใจกันดูครับ แม่ไม่หล่นเลยนะ ไม่แถมไม่เถอไม่อะไรเลยครับ ยังเงียบอยู่นะ10เปิดแรกเหมือนจะโดนแดกฟรีๆไปเลยครับนะขออนุญาตขึ้น bet ไปที่3บาทก่อนแล้วกันนะครับนะ แล้วก็จัดไปที่10เหมือนเดิมครับนี่ฮะ ดูครับว่าจะมาไหมนะครับได้ลุ้นได้เสียวหรือเปล่าครับเอ้าหล่นคืนมาบ้างครับ ยังไม่มีอะไรนะครับลุยกันไปยาวๆครับ จังหวะนี้ ยังไม่มีทีท่าครับโอ้โห อ่ะลุ้นยาวๆครับ100 กว่าบาทแล้วเอ้าหล่นมาคืนบ้างครับ สวยๆจังหวะนี้ขอสักสวยๆหน่อยได้ไหม แต่ตัวแพงเนี่ยไม่ค่อยมีนะเกมนี้มันตัวไอ้นี่ค่อนข้างเยอะนะครับตัวไอ้ ตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวเงินน่ะมันหลายอันนะนะครับ ค่อนข้างเยอะนะ ขออีก10เปิดได้หรือเปล่า จัดไป ได้คืนมาหน่อยเว้ย หล่นมาแล้วครับ เอา scatter เข้าไหมจังหวะนี้ หล่นหรือเปล่านะมาแล้วครับ scatter เข้านี่เราต้องล้างหน้าต่างใหม่อีกนะล้างอีก10โอ้ต้องปรับไปอีก10รอบครับ เอาได้คูณ1มาอยู่นะ คูณ2ไปแล้วครับ ดูครับว่า scatter ฟรีจะมีให้เท่าไหร่ครับมีเหลือทอนให้เท่าไหร่ครับ นะแต่ได้ฟรีก็โอเคนะไม่ต้องคิดเยอะครับ เอาได้บวกมาอีก1ว่ะ เฮ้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 แหมช่วงเวลานี้ก็นะ ฟังเพลงแบบนี้นี่ก็อยากไปเที่ยวผับเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้นี่โควิดนะ ผับเปิดก็ไม่ค่อยจะเปิดนะครับ เอ้ยยังไม่โหลดให้เลยเหรออะโถเอ้ย ทำไมเป็นอย่างนั้นไรทิศ สงสัยต้องกลับไปล้าง bet ก่อนนะครับกลับไปล้าง bet 1 บาทก่อนนะเอาสัก10 รอบอีกหนึ่งทีเลยครับเดี๋ยวจะขึ้นมา10 บาทเลยนะครับวัดใจครับ เรียกว่า step ครับแต่มึงจะบวกให้กูแค่นี้จริงๆเหรอ ถามจริง ถามจริงๆเถอะพี่ทิศ ยังได้บวก1มาอยู่นะ เอาไหลๆครับ เปิดสุดท้ายยังไงดีครับ โอ้แล้วก็นิ่งไปเลยนะแม่ ได้มา24 บาทนะครับ ไอเวเนอะไม่ได้รู้เรื่องเลยเดี๋ยวขออนุญาตหยุดก่อนนะครับเอ้าแถมมาอยู่เว้ยได้คืนมาหน่อยนึง เดี๋ยวขอล้าง bet ก่อนนะครับ ขออนุญาตล้าง bet ไปที่ เดี๋ยวใจเย็นไอ้ทิศใจเย็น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 กดผิดกดผิดกดผิด ขอล้าง bet ไปที่1 บาทก่อนนะ เอาสัก10 เปิดก็แล้วกันนะครับ10 เปิดก่อนแล้วกันนะอ่ะยังดีอยู่ครับถือว่าได้อยู่นะ ขอล้าง bet ก่อนนะครับ ล้างเขาเรียกว่าล้างตารางนะล้างตารางนะแม่แต่ว่าก็ยังบวกคืนมาได้อยู่นะแม่ยังมีแถมครับดอกนี้ สวยๆเจตามมา แม่ไม่ทันได้ล้างเลยครับ เปิดมาอันแรกก็เอาเรื่องครับอ่ะล้างทิ้งไปก่อนครับ นะครับโดยประสบการณ์ผมคิดว่า ไม่น่าจะได้อะไรนะครับนะก็เลยขออนุญาต bet ไปบาทหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะสับขาหลอกไปอีกหนึ่งทีครับ สับขาหลอกไปหนึ่งทีนะเหลืออีก3เปิดนะครับใจเย็นนะครับ scatter เหมือนจะเข้านะเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราดัน bet ขึ้น10 บาทเลยนะแล้วลองดูนะครับว่า จะยังไงครับ เอา10 บาทเนี่ยเอากี่รอบดีวะเอาได้แค่10 รอบอะเนาะ เอาได้10 รอบก็เอาวะ อ่ะ นี่ครับ ลองดูครับ10 บาทครับจะเป็นยังไงนะครับตามความรู้สึกผมมาแล้วดอกแรกโหมาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้แม่โอ้หล่นมาสวยครับแล้ววายต่อมาจังหวะนี้ไหลต่อไปแม่บอกแล้วว่าลางสังหรณ์มันดีครับ โอ้เบ็ดขึ้นปั๊บมัน เอาเลยมันแตกนอกให้เลยครับมาอีก 1,078 บาทครับโอ้โห เอาเรื่องครับ เอาเรื่องครับ ยังไงไหลมาหรือเปล่าไม่มายังแถมอยู่นะ ยังแถมอยู่นะจังหวะนี้หล่นมาเรื่อยๆครับหล่นมาเรื่อยๆครับไม่ต้อง ร้องโอ้โหจังหวะนี้แตกวายมาสวยๆมาอีก 1,000 โอ้โห เอาเรื่องครับ เอาเรื่องครับขึ้นมาถูกจังหวะเดี๋ยวขออนุญาตหยุดไว้ก่อนนะหยุดไว้ก่อนแล้วเดินเบ็ดเพิ่มครับ เดี๋ยวขอล้างก่อนนะครับนะขอล้างก่อนนะ ขอล้างก่อนนะแป๊บหนึ่งนะครับเราขอล้างทิ้งที่1 บาทก่อนนะ สัก สั่งหอนใจว่ารอบนี้จะสัก30 รอบว่ะ ไปที่30 รอบก่อนดีกว่าเนาะไปที่30 รอบก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวขอกดเทอร์โบเลยนะครับจะได้เร็วๆนะ เปิดเทอร์โบสีเวน เนี่ยล้างทิ้งไปเลยนะ30รอบนี่ครับคิดว่าไม่น่ามีอะไรนะ จังหวะนี้ คิดว่าไม่น่ามีอะไรนะครับ อาจจะมีแตกๆคืนมาบ้างนิดหน่อยครับแต่ก็ไม่เยอะครับนี่ครับ โอ้โหไอสัตว์ไม่หน่อยแล้วมั้งเนี่ย มันแตกเยอะอยู่นะทำไมกูเป็นอย่างนั้นเลยครับโอ้โห มันเอาเรื่องว่ะ ได้ขึ้นมาอีก16 บาทครับนะทิ้งไปก่อนนะครับ30เปิดนะ เดี๋ยวจะขึ้น bet อีกหนึ่งทีครับนะเราต้องดูจังหวะให้เป็นครับดูให้ออกครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเทอร์โบก่อนนะครับนะแล้วก็ขึ้น bet ไปที่10 บาท เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราบวกอยู่ 2,000 ใช่ป่ะไม่ต้อง10 บาทแล้วจังหวะนี้ต้อง50แล้วครับ นะครับเดี๋ยวมันเจออย่างนี้ไปมันจะงงๆนะมันจะงงๆนะมันจะแบบว่าเอ้าเฮ้ยมึงขึ้น bet มาตอนไหนวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวรอดูครับว่าจะได้อะไรหรือเปล่าครับกับการ bet 50 บาทรอบนี้นะจัดไปที่10หมุนครับ เนี่ยเราไปทีละ10นะถ้าเราไม่ล้างหน้าทิ้งเนี่ยเราไปทีละ10นะครับนะ safe ไปก่อนนะครับ เอาจังหวะนี้ scatter เข้าไหมหล่นหรือเปล่าหล่นหรือเปล่าแม่เลยไปนิดนึงแล้วจังหวะนี้ช่องสุดท้ายท้ายสุดเกือบจะเลยแต่ว่ายังหล่นมาได้แล้วมีตัวแถมมาอีกครับโอ้โห สวยงามพระรามแปดจริงๆเลยจังหวะนี้ขออนุญาตยืมคำแกมาใช้หน่อยโอ้เอาแล้วครับหล่นมาแบบนี้ก็มีเรื่องแน่ๆครับแล้ว bet 50เข้า free game มาแล้ว1ดอกครับแม่มาแล้ว1มาแล้ว2มาแล้ว2มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้มาแล้ว เปิดนี้เอาไปเบาๆก่อนนะ630 บาทครับโอ้ไหลมาเทมา แต่ผมไม่ค่อยชอบเวลามันไหลต่อเลยมันน่าจะแบบ จึ๊กๆให้ตัวคูณมันขึ้นหน่อยเนี่ยอย่างเงี้ยนะจะได้รู้เรื่องหน่อยนะรู้เรื่องหน่อยครับมาบวกเพิ่มอีก1ฟลอปปิ้นเลยครับ ยาวๆไปครับคูณ5แล้วนะคูณ5แล้วจังหวะนี้คูณ5มาแล้วได้มาอีก1ยังไงคูณ6ขึ้นมาเอาสวยไหลไปที่7แหมหยุดที่7เลยครับ แหมเสียงเพลงมันก็เร่งเหลือเกินนะใจเย็นๆนะใจเย็นนะ เอามากันต่อครับ มาอีก180ครับไปที่คูณ8แล้วครับเหลืออีก3 spin ครับ ยังเงียบอยู่ครับแหมเงียบไปหน่อยนะ เอามาอีกหนึ่งทีครับ ไหลๆไป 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 ไหลๆไปลูกไหลๆไป แหมเหลืออีก2 spin เลยครับ ไม่รู้จะยังไงนะ ลองดูครับว่าใครที่ จะบอกว่าใครที่ยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้ลองเนี่ยก็แนะนำนะครับลองมาสมัครเล่นเว็บตรงด้วยกันได้นะครับนะส่วนใครที่เลิกไม่ได้ก็มาเล่นด้วยกันนะครับอย่างที่บอกนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีเลิกได้เลิกแต่ถ้าเลิกไม่ได้ก็มาเล่นด้วยกันดีกว่านะครับนี่บวกไป 4,200 แล้วครับ ทุนมาน้อยๆ200 บาทนะครับ มาเพิ่มอีกเอาเรื่อง เอาเรื่องครับ โอ้เอามาไปกันต่อ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องแย่ครับนี่เลยครับแบบนี้พอครับ หล่นมาสวยๆนานเลยครับ นะครับเดี๋ยวขอจบอันนี้เนี่ย ขอ bet ไปทิ้งๆก่อนนะอีกสัก30เปิดนะเดี๋ยวเปิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปิดโหยังไม่หมดเลยนะเนี่ย ยังไม่หมดเลยนะ เอาไหลๆมายังไง ขออนุญาตกดเทอร์โบไปเร็วๆเลยกันนะครับ แต่มันต้องตามสูตรนะ ว่าจังหวะนี้ยังไงครับ อ่ะตามที่บอกครับลอง bet ทิ้งไปก่อนนะเอาสัก30รอบไหม30รอบ bet ทิ้งไปก่อนนะครับแล้วก็ เปิดเทอร์โบไปด้วยครับ ลองดูครับว่ายังไงนะ ก็ยังมีหล่นมาปราบปลายครับแล้ว scatter เข้าไหมจังหวะนี้ โอ้โหเหมือนผมช้าไปนิดนึงครับโอ้โหไม่น่าเลยนะ โอ้เสียดายครับ bet ไปบาทเดียวเองครับ โอ้อ้าวมาสวยๆ โอ้ไม่น่า bet ทิ้งเลยนะเมื่อกี้นะแม่ลางสังหรณ์วันนี้ไม่ค่อยดีครับ แต่ก็ยังได้อยู่นะยังถือว่าโอเคอยู่ครับ ไม่ได้ เสียหรือขาดทุนนะครับ ไหลๆไปครับจังหวะนี้ มาแบบนี้ก็แหมใจไม่ค่อยดีนะ ยาวๆไปครับ เดี๋ยวขออีกสักดอกหนึ่งนะเดี๋ยวขออนุญาต bet สูงๆอีกสักหนึ่งทีนะ จบมาจังหวะนี้ก็น่าจะ ต้อง bet ทิ้งก่อนหรือเปล่าเดี๋ยว จบอันนี้เดี๋ยว bet ทิ้งก่อนนะครับนะ bet ทิ้งไปสัก10รอบแล้วกันนะแต่ว่าเดี๋ยวจะสับขาหลอกนิดนึงนะครับเมื่อกี้นี่เรา bet บาทหนึ่งนะแต่ว่าจังหวะนี้จะ bet ขึ้นมาที่50แล้ว bet ทิ้งไปเลยนะครับ นะเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับนะ เดี๋ยวรอดูครับ เอาเพลงจบเฉยเลยครับ ขออนุญาตเปิดเพลงหนึ่งทีครับ จังหวะตื่นเต้นครับแป้งก้อนโตบ้าอะไร75 บาทอีเวน ไม่ได้เรื่องเลย ไหลมาเยอะด้วยนะจังหวะเมื่อกี้เสียดายเลยครับแหมไม่น่าลด bet ลงเลยนะครับเพราะว่ากะว่าจะ bet ทิ้งอยู่นะ กะว่าจะล้างหน้ากระดานนะครับแต่มันเข้าฟรีเกมเฉยครับ มาหนักด้วยครับ จะ bet 10 บาทไม่อยากจะคิดเลยนี่มันกี่บาทเลยไม่ได้ ไปกันยาวๆครับ จังหวะนี้ยังไหลมาอยู่ครับ ก็รอดูนะ ลองชั่งใจดูนะครับว่าวิธีการที่ผมทำมัน work ไม่ work นะครับแต่ก็ดูเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะใครที่ไม่มีทุนเล่นตามหรือว่าอยากจะได้วิธีการเดินเงินและอยากได้ช่วงเวลานะครับก็สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับนะเดี๋ยวจะปักลิงก์ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนะครับเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับนะบางทีเล่นคนเดียวมันเหงาครับไม่รู้จะไปเหลากับใครนะครับก็มาเหลากันในกลุ่มได้เลยนะครับ นะนี่เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะบอกกันไปนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับ อ่ะลุยกันยาวๆครับ แหมนี่ก็บวกมา200เลยนะ เอาเรื่องครับ เดี๋ยวขออนุญาตหยุดก่อนนะ จังหวะนี้เหมือนจะเดี๋ยวขอขยับ bet หน่อยครับเมื่อกี้อย่างที่บอกครับเดี๋ยวขยับหลอกไปที่50 บาทก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะขึ้น bet อีกนะฮะ เราดูที่10 รอบนะ10 รอบจะเป็นยังไงครับ เปิดเทอร์โบเลยนะเร็วๆเลยครับปัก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 งักงักพอแล้วไอสัตว์แหม มาที่100เลยนะครับ จัดไปที่100แล้วก็ เอากี่รอบดีวะ ลังเลลังเลอยู่นะเอากี่รอบดีวะ เอาสัก30ก็แล้วกันนะรู้เรื่อง10 รอบก็ 3,000 ครับ นะครับเอา scatter หล่นไหมจังหวะนี้เอ้ามาถึงก็หล่นเลยว่ะ โอ้โหมันถูกจังหวะครับเหมือนมัน bug หรือมันยังไงทำไมมันให้ free game บ่อยยังเลยวะ นี่ครับ เดี๋ยวดูครับว่ารอบนี้จะได้เท่าไหร่นะ ก็เดี๋ยวเราลองซื้อ future สักหนึ่งรอบไหมลองซื้อตัวแพงหน่อยไหม เหมือนจะหลอกๆหน่อยว่าไอ้สัตว์ไอ้ปั่นๆอยู่ดีทำไมมาซื้อ free game มาอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ ยาวๆไปครับ มาสวยครับ ได้มา1,000 กว่าแล้วครับตอนนี้ครับ ทุนไป 5,000 แล้วนะ หล่นมาแบบนี้มีตัวแถมด้วยว่ะมาอีกหนึ่งที จังหวะที่2แม่เคไม่มาช่องแรกครับเสียดายครับแต่ก็ยังไปกันต่อนะยังได้ตัวสปินเพิ่มอีกหนึ่งครับ แล้วก็ดูกันยาวๆครับคูณ8ไปแล้วนะ อุ้ยมาอีกแล้วมาได้บวกอีกหนึ่งว่ะอุ้ยมาไหลสวย โดโดไม่มาโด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  อาจจะอยากได้คืนมาอยู่นะ ไหลๆครับ ไปจังหวะนี้เอา ไปเพิ่มมาอีกหนึ่งครับ เฮ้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 อยากไปเที่ยวจังเลยวะ ผับที่ไหนเปิดไหมครับ ใครรู้ว่าผับที่ไหนเปิดในคอมเมนต์มาบอกเลยนะ ช่วงนี้ผับไม่เปิดครับหล่นมาสวยได้ต่อหรือเปล่า พอแค่นี้ครับคูณ14ไปแล้วครับได้มาอีก 1,600 ครับรอบนี้กินเยอะมากเลยครับมาจะ 5,000 แล้วครับเปิดสุดท้าย ขอสัก 5-6,000 ได้ปะเอาแบบไม่โลภเลยนะเอา 5,000 ก็แล้วกันอะลดให้นิดนึง เอามาอยู่เอาได้ฟรีมาอีกหนึ่งทีครับ ไหลๆเลย เปิดสุดท้ายที่ปลายฟ้ายังไงจ้าพี่น้องจ๋า หล่นหรือเปล่า แล้วก็หวดไปครับ นี่ครับบวกมาอีก 5,000 ครับ จังหวะมันได้นะ อ่ะเปิดลุยๆไปครับ 100 บาทเดี๋ยวขยับ bet ดีกว่าครับนะเรามีทุนแล้วนะครับนะแต่สำหรับใครที่เล่นนี่ครับไม่แนะนำให้ทำตามนะถ้า bet เข้าแบบนี้ก็รีบถอนก็แล้วกันนะครับนะด้วยความหวังดีจากโจ๊กนะครับนะเล่นได้ก็อยากให้ถอนนะครับหล่นมาสวยอะแบบนี้สวยงามพาราแปดจริงๆเลย ยาวๆไปครับ เดี๋ยวอีกสักทีหนึ่งดีกว่านะ ขอขยับ bet แบบหนักๆอีกหนึ่งทีเนี่ยเรามีทุนแล้วเรามีกำไรแล้วนะครับนะ เมื่อกี้บอกจะซื้อเดี๋ยวขอคิดก่อนนะซื้อดีไหมนะครับมันเหมือนเราเอาตังค์ไปทิ้ง <laughs> ก็ไม่รู้ครับ นี่ครับ เยอะมา6เปิดสุดท้ายได้หรือมั่วชัวร์หรือไม่อย่างเงียบอยู่หล่นไหมจังหวะนี้แหมมึงหลอกกูหนึ่งทีครับ ซื้ออะไรวะ 7,500 เลยไอ้เหี้ยไม่มีไม่ถึงก็เลย เดี๋ยวขอดูก่อนนะเอ้าเบ็ด อ๋อไม่ถึงนะมันซื้อได้แค่100 เดียวนะ แต่ว่าทุนเราไม่ถึงนะเด็ ลดมาหน่อยไหมเท่าไหร่วะ 3,700 เหรอ3,700 เหรอ ลองดูลองซื้อ 3,700 ดู นะครับมันลังเลไงก็ไม่รู้ว่าเหมือนเราความรู้สึกมันไม่ค่อยไอ้นั่นเลยอ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับเบ็ดก่อนนะว่ามันได้สูงสุดเท่าไหร่400เลยเหรอ บ้า400เลยเหรอไม่เอาหรอกลองซื้อดูก่อนทีนึงอะถ้าแตกเข้าเนี่ยเดี๋ยวเบ็ดขึ้นไปที่400เลยนะอะจัดไปครับเอ้าโหยังไม่ได้ปิดเทอร์โบปะโถเอ้ยโอ้ลืมปิดเทอร์โบไม่ได้ลุ้นเลยไอ้ห่านจิก เอายาวๆไปครับเดี๋ยวดูครับว่าจะแตกเท่าไหร่ครับ เราเมื่อกี้เราซื้อเท่าไหร่นะ 3,700เลยนะ ตีละ 3,800 ก็ได้อะ 3,750 เอ้ามาเปิดแรกสวย ใจคอไม่ค่อยดีว่ะมันมาน้อยจังเลยวะ มันมาน้อยจังเลยอะ มันแหม 3,000 นะเฮ้ย เอ้ายังได้คืนมาอยู่12เหลือไปไหลๆไป คืนมาอีกหนึ่งครับ แม่ อ่ะ ยาวๆไปเลยครับ มาหล่นมาสวยแต่ก็ได้คูณบวก1มาอยู่นะ ยังไม่ขยับไปไหนเลยนะยังอยู่ที่12สปินนะแล้วก็ได้คูณ7แล้วนะครับ ไหลไปเรื่อยๆนะจังหวะนี้นะ มาเอาได้รอบนี้ได้บวก2ว่ะโอ้โหมึงไหลมาให้กูขนาดนี้เลยอ่ะเอาจริงเหรอโอ้โหเอาไปคูณ9แล้วเว้ย แต่ก็เหมือนจะยังไม่แตกครับแต่ก็หมุนไปเรื่อยๆนะ เรามีตัวคูณอยู่นะครับ หล่นแบบนี้ลางไม่ค่อยดีนะใจคอไม่ค่อยดีใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยครับ เอ้าได้รางวัลก้อนโตคืนมานิดนึงครับ 1,900 แล้วอ่ะขาดทุนอยู่อีกหน่อยนึงนะขาดทุนอีก1,000 กว่าบาทนะครับ 1,300 โดยประมาณนะ เดี๋ยวรอดูว่าแต่หลังๆเนี่ยน่าจะได้เยอะอยู่นะหล่นมาอีกสักที2ทีนี่ก็ได้คืนแล้วนะครับ เพราะว่ามันตอนนี้มันไปคูณ14แล้วนะครับโอ้โห5เปิด อย่าทำอย่างนี้เลยพี่ใจคอไม่ดีเลยน้องเอ้ยมา มาสวยจังหวะนี้หล่นต่อมาโดโด้แหลมเลยจังหวะนี้ยังไง คิวเต็มช่องครับพี่น้อง โอ้โหมาแหลมแบบนี้โอ้โหแตกกระจายเป็น19โอ้โห ได้ทุนพร้อมกำไรเลยจังหวะนี้ ไปแล้วครับ ทะลุไป 5,000 แล้วครับแล้วได้คืนมาอีกบวก1ครับหน้าของ free spin ครับ เอายังไงก็กำไรเอามาหล่นมาไหลๆแบบนี้ก็สวยงามเด้ สวยงาม มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยนะ นะครับ แม่ได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะ ไปนิดนึงแล้วครับ เดี๋ยวรอดูกันยาวๆครับว่าจะมายังไงครับโอ้แล้วนี่ไปคูณ20แล้วนะ โอ้บอกแล้วว่าเกมนี้มันดีที่ตัวคูณนะครับคูณ20ไหลมา โอ้เปิดสุดท้ายยังไงดีครับเอายังมาอยู่ นี่50 บาทนะซื้อ50นะครับอันนี้ซื้อ free spin นะ นี่ซื้อ free spin นะเดี๋ยวโจ๊กจะดัน bet ขึ้นนะครับ ลองดูครับว่ายังไงนะ โอ้ยังได้อยู่ว่ะเปิดสุดท้าย นี่รอไป 6,000 แล้วครับเอามาได้มาอีกบวกหนึ่งโอ้ ตัว spin เพิ่มมันหล่นดีนะ เว้ยพอซื้อปุ๊บมันก็หล่นดีเว้ยเอาเรื่องว่ะ มาอีกแล้วครับโอ้โหแล้วหล่นมาเพิ่มแบบนี้สวยๆมาให้ 12,000 แล้วครับ โอ้ไม่ลังเลเลยครับเดี๋ยวขึ้น bet แน่นอนนะ400ครับ เดี๋ยวลองอีกสัก10เปิดนะ เอามาอีก 5,000 ครับ เดี๋ยว spin อีกสัก10รอบนะครับนะเดี๋ยว bet คืนมาอีก400ครับ อ่ะเปิดสุดท้ายจะได้เพิ่มไหมเอายังหล่นแถมครับ มาสวยจังหวะนี้สิริรวมครับรอบนี้ซื้อไป 3,800 ครับได้มา 12,000 13,000 ครับแม่ โอ้โห เอาเรื่องครับ ตามสัญญาครับดัน bet เลยครับ400 บาทไทยครับจัดไปอย่าให้เสียครับ ขอสัก10เปิดพอแล้วกันนะ ขอสัก10เปิดพอแล้วกันนะ เดี๋ยวดูเอามาสวยหนึ่งจะได้คืนหรือเปล่าวะเอาเจหล่นมาเพิ่มวายแตกมาแบบนี้เอาเต็มหน้าเลยเอาบวกมาอีก 3,000 แล้วก็หล่นมาเพิ่มด้วยตัวเคจ้าพี่น้องจ๋า ไดโนเสาร์ดอนเสาร์ครับแหมมาเพิ่มเอ้าแตกวายกระจายแบบนี้เฮ้ย bet 400ขึ้นจังหวะนี้อะไรมันจะแถมดีขนาดนั้นเลยครับ โอ้อีก5เปิด จะไปสุดเท่าไหร่ครับนี่แป๊บเดียวล่อไป 58,000 แล้วครับ โอ้โหหล่นเพิ่มมาอีก 44,000 ครับโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นไหลมาเทมาจริงๆเลยลูกเอ้ย โอ้ อ่ะ นี่ครับแม่ตอนนี้มี 50,000 แล้วนะ หล่นมาอีกเรื่อยๆลูก แล้วก็พูดทำไม่ทันขาดคำเลยนี่ก็บ้าอยู่เหลือเกินนะครับ นี่ไปกันต่อครับ มาอีก 3,000 60,000 แล้ว สวยงามจริงๆครับจังหวะนี้โอ้โห แม่ โอ้ยังไม่ทันทำอะไรเลยครับหล่นดีเหลือเกินนะพ่อเอ้ย ได้มาอีก 11,000 ครับ 10,960 นะ เติมอีก40ก็ครบ 11,000 นะครับ แหมยังมีแถมอยู่นะแล้วยาวไปครับ แค่หล่นมาแหมเจตามมาด้วยจังหวะนี้อู้สวยมาดีโดคิวโอ้โหคิวมาช่องแรก หายใจหายใจคว่ำหมดเลยโอเคครับ ก็สิริรวมนะคลิปนี้ครับแม่ทุนมา200 บาทครับแม่เราเดินเบ็ดแบบนี้ก็เอาเรื่องอีกแล้วครับโอ้ ก่อนจะจากกันไปนะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้โจ๊กด้วยแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะครับเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะเบ็ดแบบไหนเล่นเกมไหนยังไงก็ รอติดตามเลยกันนะครับนะส่วนใครที่อยากให้โจ๊กเล่นแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ